เด็กๆจ๊ะก่อนไปโรงเรียนวันนี้เนี่ยหม่ามี้จะให้พก Aquababy ไปคนละหนึ่งขวดนะคะ เพราะว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนกัน เพราะว่าหม่ามี้ไม่รู้ว่าพี่เวลกับน้องไนท์เนี่ยไปหยิบจับอะไรที่โรงเรียนบ้าง เวลาไปโรงเรียนน่ะไม่ว่าจะหยิบจับลูกบิดประตู ของเล่น โต๊ะเก้าอี้แปรงลบกระดานเวลาคุณครูให้เวลลบกระดานน่ะ พอจับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องฉีดทำความสะอาดมือด้วย Aquababy นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหม่ามี้ไม่ได้อยู่ด้วยหม่ามี้ไม่รู้ว่าเด็กๆอ่ะจะมีเจอเชื้อโรคอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะลูก
ค่ะ
อ่าหม่ามี้จะให้เด็กๆเอา Aquababy ติดกระเป๋านักเรียนไว้คนละหนึ่งขวดนะคะ ของพี่เวล
ขอบคุณค่ะ
ของน้องไนท์
ค่ะ
จำไว้นะ เวลาหยิบจับอะไรทุกครั้ง ต้องฉีด Aquababy ทุกครั้งเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคถ้างั้นไปโรงเรียนได้ ไปจ้ะ เด็ก เดี๋ยวจะไปโรงเรียนกันแล้วนะ
ค่ะ
เด็กๆพก Aquababy มาหรือยังจ๊ะ ลองเช็คในกระเป๋าให้มามีหน่อยค่ะ เวลมาไหม
เอามาแล้วค่ะ
เวลมาแล้วแล้วน้องไนท์นะคะ เอามาหรือเปล่าลูก
เอามาแล้วค่ะ
โอเค ถ้างั้นเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย รู้ไหมจ๊ะ ว่าทำไมหม่ามีถึงให้เด็กๆเนี่ยพก Aquababy แทนเจลแอลกอฮอล์จ๊ะ
เพราะว่าตอนที่หนูขยี้ตาหรือเอามือเข้าปาก ก็ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันสามารถยับยั้งเชื้อโรคและไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มือไม่เหนียวมือไม่แห้งมือไม่แสบมือค่ะ ฉีดทั่วที่หน้าฉีดทั่วที่ตัวไม่เป็นอันตราย มามีคะเราขอฉีดให้เพื่อนๆด้วยได้ไหมคะ จะได้ห่างไกลจากโควิด
ได้สิจ๊ะ ฉีดให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ก่อนขับรถไปส่งเด็กๆมามีขอฉีด ยับยั้งเชื้อโรคในรถก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามามีก็ไม่รู้ว่าในรถเนี่ยมีเชื้อโรคมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็ต้องปลอดภัยเพื่อความสบายใจนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ